ส่วนสถานการณ์การลงทุนในทองคำครับถึงแม้ว่ายังคงนิ่งๆอยู่นะครับล่าสุด 1,367 เหรียญหย่อนลงมาจากเมื่อวานนี้แต่ว่าขายปลีกขยับราคาลงมาแล้ว50 บาทนะครับทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกันครับใน Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันค่ะกับคุณพิพานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภาคุณวิชยุทธค่ะ
ขายปลีกทองคำล่าสุดขยับลงมา50 บาทนะครับประเมินกันหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ราคาทองคำขึ้นไปทำสูงสุดอยู่ที่ระดับประมาณ 1,380 เหรียญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือไม่สามารถผ่านแนวต้านด้านบนได้นะคะคุณโสภากับคุณวิชยุทธก็คือมีการย่อตัวลงมา
ค่ะ
ซึ่งถือว่าค่อนข้างเร็วนะคะ
ครับ
ภายในครึ่งชั่วโมง drop ลงมาเกือบ10 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ แล้วก็เช้าวันนี้เองตอนนี้ก็ตั้งแต่เปิดตลาดเอเชียมาตอนเช้าก็ไม่สามารถดูแล้วไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,370 เหรียญได้ ตอนนี้ก็เป็นในแง่ของการย่อตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง คือหลักๆก็ถ้ามองในเชิงเทคนิคนะคะ ก็อยากจะให้นักลงทุน คอยจับตาดูที่แนวรับ 1,365 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ว่าจะสามารถยืนได้ไหม ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้ระดับต่อไปก็น่าจะได้เห็น 1,355 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์วันนี้ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แสดงว่าแนวต้าน 1,380 ยังมีนัยสำคัญอยู่นะคะจากความเคลื่อนไหว
ก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าเราดูตามเทคนิคตอนนี้ก็เหมือนเป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมลงมานะคะ ก็คือว่าแนวจะแคบลงเรื่อยๆ อย่างช่วงนี้ แนวที่สำคัญของราคาทองก็อยู่ที่ 1,355 กับ 1,380 เหรียญ จะเห็นได้ว่าลงมา test แถวๆประมาณสัก 1,355 สัก2ครั้งแล้วก็ไม่ผ่าน
ค่ะ
ส่วนด้านบนเองเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไป test ที่ 1,380 เหรียญก็ไม่สามารถยืนได้ก็ต้องดูอีกว่าณช่วงนี้คือจะสามารถเบรกด้านใดด้านหนึ่งได้ก่อนค่ะ
ค่ะ
แต่เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสในการย่อตัวลงมาก่อน แต่ว่าอย่างก่อนแรกเลยที่ให้ไว้ที่ระดับประมาณ 1,330 เหรียญอาทิตย์นี้ว่าที่บอกว่า
น่าจะลงมาถึงค่ะ
น่าจะมีโอกาสได้เห็นค่ะ ตอนนี้ก็อยากให้นักลงทุนระมัดระวังนิดนึงด้วยเหมือนกัน เพราะว่าพอลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ 1,000 ต่ำ 1,360 ลงมาแรงซื้อค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะรอดูนิดนึง แต่ว่าถ้าหลุด 1,355 ได้ คราวนี้ก็จะเห็นอยู่ที่ระดับประมาณ 1,330 เหรียญ แต่ว่าแนวหลักๆแนวแรกภายในวันนี้เลยก็น่าจะเห็นอยู่ที่ ต้องดูว่าจะสามารถหลุด 1,365 ได้ไหม แต่ถือว่าจากเช้าวันนี้เองที่ตลาดทองคำเปิดมาจนถึงตอนนี้บ่ายสองก็เป็นการราคาทองคำก็ร่วงลงมาค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกันนะคะทั้งที่
อืม
ครับผม
ตลาดยุโรปยังไม่ได้เปิดขึ้นมาเลย
ค่ะ
แรงซื้อเยอะไหมครับเช้านี้
แรงซื้อก็พอมีบ้างนะคะ แต่ว่าเหมือนกับทางแรงขายก็ค่อนข้างเยอะกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วที่คุยกับทางต่างประเทศนะคะบอกว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าต่ำระดับ 1,370 เหรียญลงมาในแง่ของที่เป็น physical demand เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แต่ดูแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ก็ยังมีการย่อตัวลงมา แล้วก็อย่างทั้งที่เมื่อเช้านี้มีข่าวของทางประเทศจีนออกมานะคะ
ครับ
3-4 ตัวออกมาก็ดูแล้วค่อนข้างเป็นผลบวกด้วยก็คือออกมาในเชิงลักษณะของการขยายเศรษฐกิจทางด้านของทางจีนเอง
ครับ ครับผม
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเป็นข่าวแบบนี้ออกมาก็จะส่งผลทำให้ทองคำขึ้นด้วย แต่เช้าวันนี้เองถึงข่าวออกมาตอนช่วง 10 โมงเช้าราคาทองคำก็ไม่ได้ไปไกลนะไปแค่จาก 1,369 เหรียญไปแค่ 1,371 เหรียญแล้วก็ช่วงบ่ายนี้ก็ยังย่อลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืมครับผม
คุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนแล้วก็เป็นลูกค้าของ YLG หรือว่าติดตามชม Money Channel นะคะก็อาจจะมีบางส่วนละที่ทยอยทำกำไรไปบ้างตามที่คุณธิภาบอกไม่ว่าจะเป็น 1,370 หรือว่า 1,380 แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ขายออกไปเมื่อคืนนี้ 1,380 แล้วถือเงินสดอยู่ไม่ได้ทำอะไรกับเช้าวันนี้เงินสดนั้นจะใช้กลยุทธ์ไหนดีคะ
ก็อย่างที่ก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการลงทุนสั้นๆนะคะแต่ว่ารับความเสี่ยงได้น้อยนะคะก็จะแนะนำว่าอาจจะให้รอดูนิดนึงว่าจังหวะเข้าซื้อยังแนะนำว่าจังหวะที่น่าจะเข้าซื้อก็คือที่ระดับอยากจะให้ดู
ค่ะ
1,365 ก่อนซึ่งช่วง
ครับ
ค่ะ
บ่ายนี้ก็อยากจะรอลุ้นได้เลยว่าจะผ่านหรือเปล่าซึ่งถ้าไม่ผ่านสามารถทยอยบางส่วนได้นะคะแต่ว่าถ้าผ่านลงไปแล้วระดับที่น่าสะสมจริงๆก็คือแถวๆประมาณ 1,355 1,356 แถวๆนั้นก็คือทยอยสะสมได้แล้วก็ถ้า rebound กลับขึ้นมาก็ขายทำกำไรได้เพราะทุกครั้งที่เวลามีการย่อลงมามันก็จะมีอย่างสมมติว่าถ้าลงมา test แถวๆประมาณ 1,365 เราไม่ผ่านก็น่าจะบวกขึ้นไป
ค่ะ
10 เหรียญสามารถขึ้นไปขายทำกำไรได้แต่ถ้าหลุด 1,365 ระดับต่อไปก็คือ 1,355 ใช่ไหมคะถ้าไปซื้อแถวนั้นก็ยังสามารถบวกขึ้นไปอีก
ค่ะ
10 เหรียญขึ้นไปขายแถวๆประมาณ 1,365 ได้คือทุกครั้งที่ย่อลงมาประมาณนี้ก็มันก็จะมีแนวที่เป็น rebound กลับขึ้นมาสัก10 เหรียญให้ทำกำไรได้ อันนี้ก็คือเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงน้อยๆนะคะ
ครับ
ก็คือรอช้อนซื้อแล้วก็ไปขายด้านบน แต่ว่าถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้มากอาจจะรอดูว่าถ้าหลุด 65 ได้ก็แนะนำให้เปิด short position แต่ว่า
ค่ะ
มันจะมีความเสี่ยงในแง่ของระยะเวลาในการเทรดด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ครับผม
ของเราจะปิดช่วงประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ
อืมครับผมตัวเลขคืนวันนี้มีอะไรตื่นเต้นที่ต้องกลัวไว้ไหมครับต้อง
ค่ะ
ค่ะก็ตัวเลขนะคะคุณวิชุก็จะมีข่าวของทางสหรัฐอเมริกานะคะที่จะออกมาซึ่งดูแล้วคาดว่าน่าจะส่งผลลบกับราคาทองคำนะคะจะมีข่าว2ตัวออกมาคืนนี้ตัวแรกก็จะเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะกับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของเดือนธันวาคมนะคะ
กังวลไหมครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ก็ทั้งสองตัวนี้คาดว่าผลออกมาแล้วก็คือน่าจะดีขึ้นกว่าเดือนอย่างถ้าเรามาดูตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 420,000 รายจากเดือนธันวาที่อยู่ประมาณสัก 440,000 รายคือคาดว่าน่าจะน้อยลงพวกนี้ก็คือน่าจะส่งผลลบกับราคาทองคำทั้งสองตัวค่ะ
ครับ อืม
ค่ะอันดูที่ระดับ 1,365 นะคะถ้าหลุดอาจจะเปิด short position นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทิศทางของราคาทองคำช่วงนี้อาจจะต้องอาศัยแนวรับแนวต้านลงทุนกันไปก่อนถ้า รับความเสี่ยงได้เยอะ 10 เหรียญที่เป็นส่วนต่างคุณธิภาบอกว่าก็มีน้ำหนักพอละที่จะเข้าไปเก็งกำไรได้แต่ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะรอนะคะ 1,355 ถึง 1,350 แล้วค่อยไปทยอยรับจะดีกว่า
แต่ว่าขายปลีกบ้านเราก็โดนเรื่องของค่าเงินบาทหักกลบกันไปด้วยอย่างวันนี้เองก็เปลี่ยนแปลงเพียงแค่50
ค่ะ
บาทต่อบาททองคำเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ไป